ดวงหนูจะมาใช่ไหมคะวันนี้
มันมีเรื่องมันมีเรื่องอีกเรื่องหนึ่งหักมุมมากเป็นรุ่นพี่เป็น
ลูกยาครับ
ถ่าย พี อาร์ ได้เลยครับถ่าย พี อาร์ เลยครับ
ลูกโป่งไปลุ้นลุ้นลุ้นแสง ไม่เกี่ยวกับตุ้ยหรอก ห้องน้ำเหรอคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ข้างหลังเป็นขอ พี่วันครับขอช็อกครับ พี่วันครับขึ้นโลโก้ช็อกครับ เดี๋ยวครับขอรอโลโก้หลังนะ
นี่จัดอยู่กับเราอีกตอนฮะ
เย็นเลยฮะ
เย็นไปสุดเลยนะฮะ
จนน้ำท่วมเลย โอเคครับ
แจ็ค
ยืนยืนเฉยๆครับ ขอบคุณพี่ป๋องครับ
เจอกันนะเจอกันนะ
จอย
เจอกันตลอด เมื่อคืน ไม่ไป
คราวที่แล้วบอกว่าเจอนั่นเจอนี่บอกลา
ไหน ตรงนี้เคลียร์ออกนะครับระวังโคมไฟครับเดี๋ยวโคมไฟจะลงมา ตรงนี้ระวังโคมไฟนะครับเดี๋ยวโคมไฟจะลงนะ ระวังโคมไฟข้างบนนะคะ มาลงมาลงมาได้เลยนะ พี่ระวังโคมไฟข้างบนครับเดี๋ยวมันจะลงมาครับ ลงมาเลยลงมาเลย เอาอันไกลไหม
เจอครับ
ต้องเหยียบไฟ
อะไรเล่า Final Destination Destination
Destination
ครับเจอนะฮะ เจอกันครับเจอกันครับ
สวัสดีครับ
อ่ะตอนนี้พอเอาไป
ขึ้น
ขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้นขึ้นไปเอาขึ้นเอาขึ้น